ครับก็สวัสดี FC ของช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ด้วยนะครับ จากที่เราได้ไปรับตัวKM47 นะครับมาจากบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ ความคืบหน้านะครับที่ได้ทำไปคร่าวๆนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ มีการเปลี่ยนเฟืองเกียร์ตัวเดิน นะครับ ทั้งใหม่หมดสองข้างนะครับ เปลี่ยนลูกปืน ตัวเดินทั้งหมดนะครับ แล้วก็ มีการถอด ปั๊มไปเปลี่ยน O-ring แล้วนะครับ แล้วก็เช็คปั๊มเช็คมอเตอร์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือแกะ นะครับ เริ่มแกะทำสีนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วงล่างก็เช็คนะครับ ตรงไหนที่มีรอยร้าวอะไรแล้วก็ทำการดามเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็เริ่มตั้ง control นะครับ อ่าฮะ ครับ ก็เลดก็มีน้องๆมาช่วยขัดนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ผมเองก็ต้องไปทำงานก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาทำต่อนะครับ สำหรับใครที่ติดตามชมก็รอดูความคืบหน้าของ KM47 คันนี้ด้วยนะครับ ติดตามได้ที่ช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ